เฮ้ วันนี้เราเป็นบ้าอะไรวะ มาดูคู่รักเขาเล่นกัน อู้ดูสนุกเฮฮามากเลย สำหรับคนโสดอย่างเรานี้คงเหงาตายน่าดู
มาม่า
เพื่อนๆก็หายหัวไปไหนหมดไม่มาเล่นด้วยเลย และแล้วก็ทำให้ผมหมั่นไส้พวกคู่รัก ทำต่อหน้าต่อตาคนโสดมันต้องแกล้งซะแล้ว พวกเธอทำให้ฉันโมโหนะ ฉันมาฟรีสไตล์เพื่อแกล้งคนโสด เออไม่ใช่ แกล้งคนมีคู่อะฮิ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  เอาละพวกเธอ เตรียมตัวรับกรรมซะเถิดนะ เออ โอ้แข็ง แข็งโป๊กเลยครับท่านผู้ชม ทำเหมือนไม่สนใจเรางั้นเหรอ นั่นก็คนดูต่อไปก็แล้วกันว่าจะทนได้สักกี่น้ำ ฮิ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 เราคือเทพเจ้าแห่งการแกล้งคู่รัก เอ๊ะ แข็งเลย เอามานี่ ฉันไม่ให้พวกเธออยู่เป็นสุขหรอกนะ ฉันจะเล่นให้พวกเธอหัวร้อนเลย เพราะฉันคือเทพเจ้าแห่งการแกล้งคู่รักนี่เนี่ยโอ้ยทำไมหลบดีจังเลยนี่ หลบเท่าไหร่ก็ไม่พ้นหรอก เพราะฉันคือเทพเจ้า เทพอูไงยังไงล่ะอาฮิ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 
นี่พ่อหนุ่มแกล้งพวกเราทำไมเหรอเออเราไปทำอะไรให้นาย
อ้าที่รักคะมันทำหนูแข็งปกเลยค่ะ ที่จริงแล้วผมก็ไม่ชอบแกล้งเท่าไหร่หรอก แต่ผมมาเห็นแล้วอิจฉาอาฮิ จะหนีงั้นเหรอ จะหนีผมไปไหนก็หนีไม่พ้นหรอกระเบิดพิฆาตนี่แน่อุ๊ยโคโน่โคโน่ด้วยเอ๊ะแข็งเลย มาม่าจะไปดันแรง โอ้ มันเป็นแม่นายหรือยังไงถึงเรียกว่าหมาม้าน่ะ น้อยนะเออแข็ง <coughs> รู้จักเทพอูไงไหม คงจะรู้แน่นอนละฉันดังระเบิดเตือเตอ
ไม่รู้ได้ยังไง นั่นนะพวกแก พวกแกต้องเจอฉันแกล้งไปถึงวันตาย ฉันจะแกล้งให้พวกแกจนไม่อยากเล่นเกม Free Fire ไปตลอดกาล
นั่นแน่จะหนีเราไปงั้นเหรอ นี่แน่
เดี๋ยวมาม่าพาตกหรอก ไม่หรอก
เราว่าจะเลิกแกล้งพวกเธอแล้วนะ ปะเล่นกัน
หน่อยแน่มันทำให้ฉันระเบิดเตือเตอซะแล้ว มึงตายบางละจัน ไปคุยกับลากมะม่วงซะหน่อยแน่แก ทำให้ฉันโมโหจนได้นะพวกแกเนี่ย นี่ว่าจะออกจากเกมไม่เล่นเกมแล้วก็หงุดหงิดต้องเล่นให้ได้ ต้องแกล้งให้ได้ แกล้งคนมันสนุกมากเลยอะฮิ จะหนีไปไหน
ตายสิพวกนาย มาเล่นอะไรกับเทพเจ้าอย่างฉัน จะไปไหนงั้นเหรออาฮิอาฮิไม่รอดฝีมือจากเทพเจ้าหรอก ฉันคือเทพเจ้าการแกล้งคนเน่ สะใจชะมัดเลยฮิฮ่า แกล้งคนที่มีคู่รัก แกล้งคนที่ไม่ใช่คนโสดนี่มันสนุกสนานจริงๆ เอ็งจะปาทำไมวะ
ทำไมงั้นหรือเพราะฉันหึงเออไม่ใช่เพราะฉันอิดหินปูนไงล่ะอ่ะฮิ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 
ออกเถอะที่รักออกเถอะ
ไม่เราลองไปคารวะเขาดีไหมนะ
ยอมคารวะข้าซะโดยดีเจ้าพวกมนุษย์งี่เง่าข้าคือเทพเจ้าที่ไม่มีใครเอา ฉันอยู่เป็นโสดมาใกล้ข้ามปีแล้วใกล้จะปีใหม่แล้ว เรื่องมันมีอยู่ว่ามีชายผู้หนึ่งใส่ชุดสูทสีฟ้าไปถามแม่นางว่ามีคู่เขาดาวยังครับ แม่นางนั้นก็จะตอบว่ายังไง ยังไง ยังไง
มีแล้วค่ะ
เป็นไรล่ะพ่อหนุ่ม แกไม่ต้องมาสนใจฉันเลย ค่อยๆพูดค่อยๆจาก็ได้นะฉันคือชายที่โสดมาพันปีกว่านายอีก
อย่าบอกนะว่าแกโสดมาพันปี เอ้ย ไอ้แก่เอ้ยแก่
แล้วไงอยู่คนเดียวไม่เห็นจะเหงาเลย สนุกจะตายไปฮิฮิฮิแกล้งคนมีคู่ไปวันๆสนุกมากๆเลย มันช่างแสนสนุกอะไรอย่างนี้ หน่อยนะพวกแก
I know somebody that you
ความรักก็เหมือนขี้หมาถ้าเธอไม่มาหามันก็ไม่เหม็นหรอก ความโสดมันช่างอับปี โอ้โธ่คนดีทิ้งพี่ไปทำไม เป็นโสดมาพันปีแล้วแต่ว่าเออพวกนายทำอะไรกันเนี่ย
อวยพรให้พวกเราหน่อยใกล้ปีใหม่แล้ว
งั้นก็ขอให้พวกแก อยู่กันไม่มีความสุขตลอดทั้งปีเลิกกันไวๆนะอีสาน